พอดีว่าโปรเจกต์คลิปยาวตัวใหม่ๆของผมยังทำออกมาไม่เสร็จนะครับ วันนี้ผมเลยขอมาทำคลิปรีเมคให้ทุกคนได้รับชมกันก่อน กับอีกหนึ่งกันดั้มที่ปรากฏตัวใน The Movie ของภาค Double O ขุมพลังใหม่ของ Tieria Erde ใน Raphael Gundam ในช่วงที่เริ่มมีการลุกลานของเอลส์โลหะเหลวมีชีวิต เผ่าพันธุ์อันทรงภูมิจากนอกระบบสุริยะที่ค่อยๆ คลืบคลานมายังโลก Tieria Erde ที่ตอนนี้ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับเวดาเขาได้รับรู้ข้อมูลทุกอย่างที่เวดาได้รับ และเป็นฝ่ายที่เชื่อมต่อเวดาเข้ากับ Celestial Being อย่างลับๆ หลังจากที่ทางสหพันธ์โลกได้เข้าควบคุมเวดาไปแล้ว และเขายังได้ทำการเตรียมร่าง Innovate สำหรับใช้ไปออกปฏิบัติการกับกลุ่ม Celestial Being พร้อมทั้งยังพัฒนากันดั้มเครื่องใหม่ของเขาเอง ที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับเอลส์ในครั้งนี้ Raphael CB-002 Raphael Gundam ถูกพัฒนาและสร้างขึ้นโดย Tieria Erde เอง ที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดผ่านเวดาโดยที่ Raphael จะถูกออกแบบขึ้น โดยการอ้างอิงข้อมูลจากหุ่นใน GNC Series หรือว่ากาซีรีส์ที่เคยเป็น mobile suit ของกลุ่ม Innovate ที่อ้างตนว่าเป็น Innovator ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็ถูกเก็บไว้ภายในเวดาที่ถึงจะเป็นกันดั้มแต่รหัสตัวเครื่องก็จะแตกต่างจากหุ่นที่ Celestial Being เป็นผู้พัฒนาขึ้นเอง และมันจะถูกจัดอยู่ในซีรีส์เดียวกับ Reborn Gundam หรือว่า I Gundam กับมันยังทำให้รูปร่างโดยพื้นฐานทั้งหมดของ Raphael นอกจากส่วนหัวที่จะเหมือนของเซราวีหุ่นเครื่องก่อนของเขาแล้ว ที่เหลือก็จะเหมือนกับดีไซน์ของ GNC Series มาทั้งหมด ตั้งแต่รูปร่างที่ผอมเพรียว ความเร็วและความคล่องตัวที่สูง ซึ่งก็แลกมากับเกราะที่บาง ต่างจากหุ่นเครื่องก่อนๆของเทียเรีย รวมไปถึงห้องนักบินที่เป็นแบบเดียวกันเลย ที่จะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อโดยตรงกับเวด้าติดตั้งเอาไว้ พร้อมกับระบบรองรับคลื่นควอนตัมในสมองสำหรับการควบคุมตัวหุ่นหรืออาวุธ แต่จะเอาระบบ Core Fighter ออก จากการที่นำชิ้นส่วนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของเซราวีกันดั้มที่ได้รับความเสียหายในการต่อสู้เมื่อ 2 ปีก่อน มาซ่อมแซม และติดตั้งเป็น unit เสริมบนราฟาเอลในชื่อใหม่อย่าง GN-008RE Seravee Gundam II เข้ามาติดตั้งไว้แทน โดยมันก็จะถูกซ่อนไว้เหมือนกับกิมมิคหุ่นรุ่นก่อนๆของ Tieria ที่ในครั้งนี้เซราวี 2 จะถูกแปลงส่วนขาให้กลายเป็นอาวุธอย่าง GN Big Cannon ที่สามารถปล่อยออกไปโจมตีในระยะไกลได้ กับเมื่อติดตั้งเข้ากับราฟาเอล ส่วนนี้จะถูกติดตั้งอยู่ที่ส่วนบนสุดของหุ่น พูดง่ายๆ คือเซราวี 2 ที่ถูกซ่อนไว้นั้น จะมีลักษณะที่หันส่วนเอวและส่วนขามาครอบไว้อยู่บนหัวของราฟาเอล กับส่วนตัวและแขนที่จะบิดลง 180 องศา และหันคว่ำหน้าลงไปทางด้านหลังครับ กับเนื่องจากที่ GN Drive ของแท้บนเซราวีกันดั้มดั้งเดิม ถูกทำลายลงไปในการต่อสู้เมื่อครั้งก่อน เทียเรียจึงได้ทำการติดตั้ง GN Drive เทียมจำนวน 3 เตา เข้าไปเป็นแหล่งพลังงานให้กับราฟาเอลและแพ็กหลังขนาดใหญ่นี้ โดย Drive ทั้ง 3 นั้น 2 เตาจะถูกติดตั้งไว้ที่ GN Big Cannon หรือว่า GN Claw ครั้งละ 1 เตา กับเตาที่ 3 จะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหลังส่วนกลางของ Seravee 2 จากการที่ตัว Seravee 2 นั้นมีอาวุธทำลายล้างสูง เหมือนกับหุ่นรุ่นก่อนหน้าติดตั้งไว้อยู่นะครับ ส่วนด้านพลังงานบนตัวราฟาเอลจะเป็น GN Condenser รุ่นปรับปรุงใหม่แบบของ Celestial Being ทำให้ตัวหุ่นเองยังคงสามารถใช้งานระบบ Transom ได้อยู่ และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เป็นหุ่น gen ที่ 5 ของ Celestial Being ที่แม้ว่าจะไม่ได้สร้างโดยตรงจากฝั่ง Celestial Being หรือว่าเอียนก็ตาม แต่ว่าด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีต่างๆ ที่ Tieria รวบรวมมาจากทั้งกลุ่ม Innovator กับของ Celestial Being เอง และถึงแม้จะถูกกองทัพโลกควบคุมไว้อยู่ แต่มันก็ถูกสร้างบนยานแม่หลักของ Celestial Being อย่างยาน Celestial Being Mothership จึงทำให้ Raphael Gundam โดยศักยภาพขนาดนี้จึงยังคงถูกนับเป็นกันดั้มรุ่นที่ 5 ขององค์กรอยู่ครับ ด้านอาวุธของตัวหุ่นนี้จะมีน้อยมากนะครับ กับจะเน้นไปอยู่ที่แผกหลังซะส่วนใหญ่ เพราะว่าตัวราฟาเอลจะมีขนาดที่เล็ก กับด้วยยังมีระบบควบคุมผ่านคลื่นสมอง ตัวหุ่นเลยถูกดีไซน์ให้มีอาวุธออกมาแบบนี้นะครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันจากชิ้นแรกเลย อย่าง GN Beam Rifle อาวุธโจมตีหลักของตัวหุ่น เป็นอาวุธเพียงชิ้นเดียวที่ไม่ได้ถูกติดตั้งมาบน Seravee 2 ซึ่งไรเฟิลกระบอกนี้ถูกออกแบบให้มีรูปร่างคล้ายคลึงกับ GN Beam Rifle ของนันเดเรกันดั้มพร้อมกับถูกปรับปรุงเซ็นเซอร์เล็งเป้าให้เป็นรูปแบบคล้ายคริสตัล กับอีกทางที่มันมีระยะยิงที่ไกลมากๆ และพลังทำลายล้างที่สูงกว่ารุ่นเดิมหลายเท่าเลยครับ GN Big Cannon GN Claw อาวุธลำแสงและกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ที่ด้านซ้ายและขวาของ unit ส่วนแผกหลัง โดยที่อาวุธชิ้นนี้ในทั้งสองฝั่งจะถูกติดตั้ง GN Drive เทียมไว้ จึงทำให้มันส่งผ่านพลังงานได้รวดเร็ว และมีพลานุภาพในการทำลายล้างที่สูงมากๆ กับการที่ GN Big Cannon ยังสามารถยิงได้ทั้งจากตัวราฟาเอลเองเลย หรือว่าจะปล่อยไปโจมตีระยะไกล และควบคุมแบบบิดก็ได้ อีกทั้งหากใช้งานควบคู่กับระบบ Transom พลังในการทำลายล้างของมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นเลย ถึงขนาดที่ใช้โจมตียานอวกาศขนาดใหญ่มากๆ อย่างยานดูโรปาลงได้อย่างสบายๆเลยครับ นอกจากโหมดการยิงทำลายล้างด้วยพลังงานอันมหาศาลของ GN Big Cannon แล้ว มันยังมีโหมดการใช้งานในการเข้าโจมตีระยะประชิด อย่าง GN Claw อาวุธรูปแบบกรงเล็บขนาดใหญ่ทั้ง 5 ที่จะแยกออกเมื่อใช้งาน ซึ่งมันมีกำลังที่สามารถฉีกกระชากชิ้นส่วนของ mobile suit ได้อย่างง่ายดาย กับในโหมดนี้เนื่องจากปากกระบอกปืนยังคงเปิดอยู่ จึงทำให้มันสามารถยิงลำแสงในขณะที่ใช้งานกรงเล็บอยู่ได้ อีกทางฟีเจอร์สุดท้ายคือที่ส่วนกรงเล็บทั้งหมดยังสามารถปล่อย beam saber ออกมาเพื่อช่วยเสริมพลังในการโจมตีได้อีกครับ GN Bazooka อาวุธรุ่นต่อยอดจาก GN Bazooka 2 ของเซราวีดั้งเดิม ที่จะมี fire rate ต่ำแต่มันก็มีพลังทำลายล้างที่สูงกว่าไรเฟิลอย่างมาก สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิม คือมันไม่มีฟังก์ชันในการรวมปากกระบอกปืนเหมือนกับรุ่นก่อนครับ GN Beam Saber ดาบลำแสงระยะประชิด รูปแบบเดียวกันกับของเซราวีดั้งเดิม แล้วก็จะถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนแขน เมื่อใช้งานตัวดาบก็จะถูกสไลด์ออกมาครับ ต่อไปก็มาดูที่ระบบตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็จะมีเรื่องให้มาเจาะกันอยู่เหมือนกัน งั้นเราก็มาเริ่มจากระบบเด่นๆระบบแรก อย่าง Transom System ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นระบบพื้นฐานที่ติดตั้งอยู่บนกันดั้ม แต่ก็มีเรื่องน่าสนใจสำหรับ Transom บนราฟาเอลเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมขอเล่าการทำงานแบบปกติของมันก่อน มันคือระบบที่ใช้ในการปลดปล่อยอนุภาค GN แรงอัดสูงออกมาจากเครื่องเป็นปริมาณมาก ส่งผลให้ศักยภาพของตัวหุ่นเพิ่มขึ้นอีก 3 เท่าในระยะเวลาที่จำกัด พร้อมกับเปลี่ยนตัวเครื่องให้เปล่งประกายเป็นสีแดงออกมา เมื่อเคลื่อนที่ก็จะทิ้งภาพซ้อนสร้างความสับสนแก่ศัตรู มีความเร็วของตัวเครื่องที่สูงขึ้น และความแรงของลำแสงอนุภาคที่มากขึ้น แต่เดิมจะมีเพียง GN Drive ของแท้เท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ แต่ในช่วงปี 2312 ระบบนี้ก็ถูกดัดแปลงไม่ใช้บนเตาเทียมได้ ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับที่น่าสนใจ เพราะว่าหุ่นที่ติดตั้งเตาเทียม หากหมดเวลาการใช้งาน Transom เตาเทียมก็จะไม่สามารถทำงานได้อีก ทำให้หุ่นเหล่านี้ต้องมีการติดตั้ง GN Condenser เข้าไปเพื่อใช้งานต่อ หรือว่าใช้ล่าถอย แต่ใน Raphael หลังจากใช้งาน Transom ก็ยังสามารถทำงานได้อย่างปกติ กับมันยังออกมาต่อสู้ในครั้งที่ 2 ได้อีก ซึ่งก็ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าในช่วงปี 2314 มีการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ไปแล้วหรือเปล่า หรือทำได้ เพราะว่า Tieria รวมข้อมูลของ Celestial Being ไปกับ Veda เพื่อช่วยในการพัฒนา แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่ายานปโตเลไมออส 2 ไคทั้งที่ยานก็ใช้พลังงานจากอนุภาคแท้บริสุทธิ์นะครับ แต่ก็ยังสามารถเติมอนุภาคให้กับ GN Drive เทียมได้ ไม่ก็พวกเขาอาจจะมีเครื่องมือในการเติม หรือว่าใช้พลังงานจากเตาแท้เติมไปเลยก็เป็นได้ เพราะหลังจากนั้นยังมีการเติมอนุภาคให้กับหน่วยโซเบรฟอีกด้วยนะครับ Quantum Brainwave Control System เนื่องจากที่ราฟาเอลนั้น base ข้อมูลมาจาก GNC Series จึงทำให้ cockpit ก็ยังมีระบบ interface ที่สามารถใช้คลื่นควอนตัมในสมองได้อยู่ จึงทำให้ Tieria สามารถใช้งานมันในการควบคุม Seravee 2 และ GN Big Cannon ผ่านห้องนักบินของราฟาเอลได้เลยนะครับ Veda Link Operating System เช่นเดียวกับระบบก่อนหน้านะครับ มันถูกออกแบบมาอยู่แล้ว การที่ใช้งานห้องนักบินแบบเดียวกัน จึงทำให้มันสามารถเชื่อมต่อกับเวด้าได้โดยตรง แต่สำหรับ Tieria จะมีความพิเศษนิดหน่อย ตรงที่เขาได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับเวด้าไปแล้ว จึงทำให้สื่อสารส่งผ่านข้อมูล หรือรับการสนับสนุนจากเวด้าได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ เกร็ดเล็กน้อยของราฟาเอลนะครับ ราฟาเอลเป็นชื่อจากหนึ่งในทูตสวรรค์ในศาสนายูดาห์และคริสต์ Raphael Gundam มีความสามารถที่คล้ายกับเทวทูตอิสราเฟลจากนีออนเจเนซิสอีวาเกเลียนคือทั้งสองสามารถแยกร่างออกจากกันเป็น2ตัวได้ และยังมีความเชื่อมโยงกันในเรื่องชื่อที่ราฟาเอลคือชื่อในความเชื่อของทางฝั่งคริสต์และยิว ส่วนอิสราเฟลคือชื่อเทวทูตเดียวกันทางฝั่งของศาสนาอิสลามนะครับ ในช่วง trailer แรกนั้นราฟาเอลจะมีแสงของอนุภาค GN เป็นสีเขียว ซึ่งก็หมายถึงว่าหุ่นตัวนี้ใช้ GN Drive ของแท้ แต่ใน The Movie จริงก็ถูกเปลี่ยนเป็นเตาเทียมที่มีประกายเป็นสีแดงแทนนะครับ อีกทั้ง GN Big Cannon ยังมีสายเคเบิลเชื่อมต่อพลังงานไว้ เหมือนกับอาวุธรูปแบบ Incom ในจักรวาล UC เลยครับ กับใน trailer ตัวที่ 2 ท่ายิง GN Big Cannon ที่หันออกไปด้านข้างและหมุนตัวไปด้วย จะคล้ายกับท่ายิงกันเป็นเอกลักษณ์ของ Wing Gundam Zero ผมขอแวะเสริมข้อมูลนิดหน่อยนะครับสำหรับอีกหนึ่งราฟาเอลอย่าง CB-002 GD Raphael Gundam Dominion เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงหลังสงครามเอลส์โดยเวด้าอย่างเป็นความลับ เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจภาคพื้นดินภายในชั้นบรรยากาศ ที่รูปลักษณ์พื้นฐานของราฟาเอลก็จะเหมือนเดิม แต่จะแตกต่างในส่วนแพ็คหลัง ที่เดิมเป็น Seravee 2 จะถูกเปลี่ยนเป็น GN-008O2 Sera ที่จากรูปลักษณ์ก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกับชุดเกราะที่ใส่ให้กับราฟาเอลถูกพบเห็นในการเข้าช่วยเหลือเอมี่ซีเบริสกับกลุ่มกบฏต่อต้านอินโนเวเตอร์ที่ก็เนื่องจากเวด้าเก็บข้อมูลไว้อย่างเป็นความลับมากๆ เราจึงไม่รู้เลยว่าเครื่องนี้ปฏิบัติการยังไงและใครเป็นนักบินนะครับ ซึ่งผมก็คิดเล่นๆว่าคนที่บังคับอาจจะเป็นเลติเชียเออร์เดจากรีวิชั่นก็เป็นได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อกันมาก ผมแค่ลองกล่าวเล่นๆสนุกๆดูนะครับ ในขณะที่ Celestial Being กำลังเข้าปะทะกับยานยูโรปาลำที่ 2 ซึ่งเอลส์ได้ส่งมาเพื่อเดินทางมาสู่โลก เทียเรียที่เพิ่งจะได้กายเนื้อกลับมา พร้อมกับ Raphael Gundam ที่ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ จึงได้มุ่งหน้าตามไปช่วยเหลือ Celestial Being โดยการเปิดใช้ Transum System เร่งรุดไปยังถึงเขตสนามรบ เมื่อเขาไปถึงก็พบว่าเหล่ากันดั้มไมสเตอร์กำลังทำการต่อสู้กับเอลส์ขณะเดียวกันเซซุนะก็ตกอยู่ในอันตราย เนื่องจากเขาไม่สามารถตอบโต้การโจมตีของเอลส์ได้ Tieria จึงเข้าไปช่วยเหลือ Double O Raiser Condenser Type โดยการฉีกแขนข้างซ้ายที่ถูกเอลส์กลืนกินออกไปและทำลายทิ้ง พร้อมกับโจมตีใส่เอลส์ที่ติดตามล็อกออนและฮาเลลูยาลง หลังจากนั้นเขาจะได้ใช้ทรานซัมมุ่งหน้าเข้าทำลายยานยูโรปาที่มีขนาดใหญ่โตลงไปได้สำเร็จครับ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เขาได้กลับมาพบกับทุกคนบนยานปโตเลไมออสอีกครั้ง พร้อมกับเล่าสถานการณ์ทั้งหมดจากทางฝั่งสหพันธ์โลกให้ทุกคนฟัง และหลังจากนั้นเพียงไม่นานก็เกิดเหตุการณ์แรงโน้มถ่วงขนาดใหญ่ ที่จุดแดงยักษ์บนดาวพฤหัสดูดกลืนดวงจันทร์และเศษซากดาวเคราะห์น้อยเข้าไป จากนั้นกองทัพเอลฟ์จำนวนมากก็ถูกปล่อยออกมาและได้เคลื่อนพลบางส่วนมายังโลก Celestial Being จึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าสกัดกั้นมันเอาไว้ และเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงบริเวณดาวอังคาร ก็ต้องพบเข้ากับหน่วยของกองทัพโลกที่กำลังถูกเอลฟ์จัดการ ไมสเตอร์ทั้ง 4 ได้มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทัน และกลายเป็นฝ่ายพวกเขาที่ถูกเอลฟ์โจมตีแทน ในขณะนั้นเซซึนะได้บอกทุกคนให้ถอยออกจากการโจมตี เพื่อให้เขาใช้งาน Transum Burst ในการสื่อสารกับเอลฟ์ทว่าโดยจำนวนของเอลฟ์และปริมาณข้อมูลอันมหาศาลที่เยอะเกินไปทำให้เขาเกิดหมดสติ อีกทั้งกำลังจะโดนเอลฟ์กลืนกิน Tieria จึงได้ตัดสินใจแยกตัวออกจากกลุ่มไมสเตอร์ พร้อมกับปล่อยเซราวีทูออกไปเพื่อช่วยเหลือเซซุนะ พร้อมกับที่ใช้ตัวเองใน Raphael Gundam เป็นเหยื่อล่อให้ทุกคนหนีออกไป เซราวีทูได้มุ่งหน้าไปช่วยนำ cockpit ของเซซุนะออกมา และส่งมอบให้แก่ล็อกออน พาตัวเขาออกไปจากพื้นที่ จากนั้นโดยปริมาณของเอลฟ์ที่มากจนเกินไป ราฟาเอลก็ไม่สามารถรับมือพวกมันเอาไว้ได้ Tieria จึงได้ตัดสินใจใช้งาน Transum จนมันเกิด overload เพื่อให้เกิดการระเบิดทำลายฝูงเอลฟ์กลุ่มนั้นลงไป จบการเดินทางอันแสนสั้นของกันดั้มเครื่องนี้ และหลังจากนั้น Tieria ในร่างจิตก็ได้ช่วยเซซุนะในการสื่อสารกับเอลฟ์ในศึกครั้งสุดท้ายเพื่อสร้างสันติสุขให้กับโลกได้สำเร็จ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Raphael Gundam RE:MAKE ถึงหุ่นตัวนี้จะเป็นหุ่นที่ออกมาโชว์น้อยไปหน่อย แต่ผมก็พยายามหาข้อมูลมาใส่เพิ่มเติม ให้คลิปนี้ไม่สั้นเกินไปนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบ่น คือลุงบันแกไม่ทำตัวที่ควรจะทำออกมาเป็น MG หรือ RG สักที หุ่น Gen 5 ไม่สิ Gen 3.5 ด้วย รอกันกว่า 10 ปีแล้วก็ยังเงียบอยู่เลย น่าจะทำออกมามั่งได้แล้วนะครับ กับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถมาเม้นพูดคุยกันได้ตลอด ผมอ่านเสมอ และก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างพี่วรชิตสำหรับ Super Thanks สีเหลืองมากๆนะครับ แล้วก็คุณจ้าไคเซอร์สำหรับการ support และกำลังใจจากทั้งสองคนมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ